จุด เออ จุดบั้งไฟเรียกฝนวะ <laughs> ตัดออกมาไหม ตัด ตัดเร็ว
ไปไสแล้ว ไปไสแล้ว
มันก็ขึ้นไปเทิงแล้วเนาะ
กลิ่นมันขี้
กลิ่นอย่างเหม็นเลยวะ
เออ
มันบ่ได้แตกแล้ว มันฟูขึ้นไปซื่
อ มันไปไสแล้ว มันจะไปแตกซื้อของกู
อ๋อ มันเป็นไปจังได๋
อ่ะ ตาปลายออกมาไกลๆ ลูก
หางบั้งไฟออกก่อน
อย่าไปหัก
ไม่หยัง
เอ้า หักสั้นมันสิแล่นลงหาเจ้าของน่ะ เขาเฮ็ดยาวมาพอดีแล้ว หางมันน่ะ บ่ต้องไปเสียบเด้อ เออ วางซื่อ อ่ะ จุดเร็วนะ จุดเลย เอามา มา <laughs> อู้ ฟาดสูงอยู่ อีกสองดอก เห็นไหม
ถ้าหางบั้งไฟออกมันสิไปเร็ววะ
ไปอย่างเร็วเลยวะ